สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีพัสดุมาส่งนะครับ สินค้าแพ็คมาอย่างดี เป็น เป็นเหรียญพญาไก่สองนะครับ ผมหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ ผมนี่ครับซอง ซองเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับผม นี่ครับ ซองสีทองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะรุ่นเนื้อพร้อมกันเลยนะครับผม ขออนุญาตครับ โอ้ ดูกล่องนะครับ กล่องสีดำ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดลุ้นพร้อมกันเลยนะครับผม โอ้ นี่ครับ ทุกคน โอ้ เหรียญทองแดงนะครับ ลงยาลายเสือนะครับผม ลงยาจีวร และลงยา ลายเสือนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ สวยๆเลย องค์นี้ ดูครับ นี่ครับ เหรียญด้านหลัง พญาไก่นะครับผม ผมชัดลายสวยงามเลยครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผม ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกด กดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม